เมื่อครั้งที่ไทยยกดินแดนไซบุรี กาลันตัน ตรังกานู และปาลิตให้อังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ชาวไทยพุทธส่วนหนึ่งได้ติดแผ่นดินไปอยู่ในเขตแดนของมาเลเซีย เป็นเวลานานกว่า แปดสิบ ปีมาแล้วที่ชาวบ้านคนไทยในไซบุรีได้สืบทอดขนบธรรมเนียมไทยมาสู่ลูกหลานในวันนี้
ให้เจ้าอยู่เรือน เลี้ยงน้องว่างั้นบอกให้นกเลี้ยงน้อง
ภาษาไทยเป็นมรดกชิ้นสำคัญที่บอกเล่าความเป็นมาของสายเลือดไทยในตัวพวกเขาอย่างชัดเจน
ปัญญา
ที่วัดไม้สนอำเภอเปิ้นดังรัฐไซบุรี
ปัญญานี่รอหันอันนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่ในบทเหมือนกัน
มีพระสงฆ์จำวัดอยู่แปดรูป
เพราะฉะนั้น
มีทั้งบวชเรียนที่นี่และมาจากกรุงเทพ
คำว่าปัญญาถ้าเราจะเขียนอย่างอื่นนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่า
หน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ก็คือการสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน
มันไปคนละ คนละความหมาย
โรงเรียนวัดไม้สนมีชั้นเรียนตั้งแต่ป
ของเขา
หนึ่ง ถึงป สี่
ฉันชอบมาก
และชั้นเรียนนักธรรมตรี โทเอก
อันนี้เป็นคำพูดของใคร ในตัวละครเป็นคำพูดของใครเด็กชายสมนึก
การได้รู้ภาษาไทยเป็นหนทางหนึ่งที่จะชักชวนให้เด็กไทยสนใจมาบวชเรียน
ของ ใคร ของ
เพื่อที่จะดำรงพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปในชุมชนไทยที่นี่
พระ
เพราะศาสนาพุทธเป็นสายใยเส้นสุดท้ายที่สามารถชี้แนะแนวทางการครองชีวิต ตามวิถีทางแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีไทยได้ วัด คือศูนย์รวมทางจิตใจของคนไทยพลัดถิ่นในไซบุรี ทุกๆวัน ชุมชนไทยที่บ้านกอหราจะจัดเวรกันทำกับข้าวถวายเพลให้พระที่วัด พระไทยที่นี่จะไม่ออกบิณฑบาตเพราะชาวบ้านเกรงจะถูกดูแคลนว่าพระไทยต้องมาขอบริจาคอาหาร คนไทยที่กอหราส่วนใหญ่ทำอาชีพรับจ้างกรีดยาง บางคนก็เป็นเจ้าของสวนยาง บางบ้านที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่า มีรายได้จากการเหลาก้านธูปขาย คนไทยในไซบุรีดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะ แต่ในส่วนลึกพวกเขายังมีความหวังอยู่เสมอที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตเยี่ยงคนไทยหมู่มากในแผ่นดินเกิด
ถ้าว่าเรากลับไปเนี่ย ที่ผมคิดนะ อยู่ในฝั่งไทยเนี่ย ถ้าหากว่าไม่แบบว่ากฎหมายอะไรนี่มันไม่บังคับเป็นชาติอะไรเป็นคนอะไร ถ้ามีความรู้เราก็เพื่อนเขาทำได้เราก็ทำได้ไอ้ตรงนี้ชอบอย่างนี้ มันแบบมันเสรีอ่ะใช่ไหม มันกฎบังคับอะไรมันไม่ได้แล้วแล้วก็ลูกเรา ข้างหน้าต่อไปมันก็อยู่ได้ ตามชอบใจ
งานบวชนาคที่วัดไม้สนจัดขึ้นทุกปีตามแบบอย่างประเพณีของคนไทยในไทรบุรีเมื่อครั้งอดีต ในปีนี้เด็กหนุ่มไทยมาบวชถึงแปดคน ส่วนใหญ่ตั้งใจมาบวชให้กับพ่อแม่และต้องการศึกษานักธรรม ก่อนที่จะเข้าพิธีอาบน้ำและเปลี่ยนมานุ่งห่มขาว เจ้านาคจะแต่งกายอย่างสวยงามและสวมเครื่องประดับทองเต็มที่ เพราะถือเป็นการยึดติดกับทรัพย์สริงคารเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะละทิ้งกิเลสทั้งปวง
นะโมตัสสะ
งานบวชนาคในไทรบุรี ไม่เพียงแต่เป็นประเพณีอันสะท้อนวิถีชีวิตแบบไทยพุทธในแผ่นดินมาลายูเท่านั้น แต่ยังได้แฝงในของการสานต่อแนวทางพุทธศาสนา เพื่อที่จะเป็นหลักยึดเหนี่ยวของชนกลุ่มนี้ต่อไป